กองบัญชาการตำรวจนครบาลร่วมกับสถานีตำรวจนครบาลพระโขนง จัดทำโครงการเพื่อนบ้านเตือนภัยหรือโครงการฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้านขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม 2553 ที่หมู่บ้านสรัญจิต 4 ซอยวชิรธรรมสาธิต 57 ถนนสุขุมวิท เขตพระโขนง ภายในงานได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีอนุชัยเล็กบำรุงเป็นประธานเปิดงาน
นะครับได้จัดทำโครงการนี้ก็เพื่อที่จะทำให้เน้นให้ประชาชนที่มีที่พักอาศัยอยู่ใน หมู่บ้านหรือชุมชนเดียวกัน รวมกลุ่มนะครับกับบ้านข้างเคียง 3-4 หลังคาเรือน แล้วก็ร่วมมือและช่วยเหลือซึ่งกันและกันสอดส่องพฤติการของบุคคลต้องสงสัยเพื่อป้องกันอาชญากรรมต่างๆที่จะเกิดในหมู่บ้านชุมชนนะครับแล้วก็แจ้งข่าวสารมายัง สถานีตำรวจหรือเจ้าที่ตำรวจเพื่อมาดำเนินการได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เพื่อที่จะทำให้หมู่บ้านหรือชุมชนของเราเองนั้นของพวกท่านนะครับปลอดภัยจากอาชญากรรม ประชาชนในหมู่บ้านหรือในชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข นะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังทำให้ผู้พักอาศัยในหมู่บ้านหรือในชุมชนมีความรัก และความสามัคคีร่วมมือกันในการทำสิ่งต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับชุมชนเอง นะครับ บัดนี้ได้เวลาทุกคนแล้วนะครับผมขอเปิดโครงการฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้านของสถานีตำรวจนครบาลพระโขนงนะครับณบัดนี้ครับขอขอบคุณ
และมีพันตำรวจเอกพงษ์สยามมีขันทองเป็นประธานจัดงาน
การจัดโครงการฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้านในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้กับประชาชน ในหมู่บ้านเรื่องป้องกันตนเอง และเพื่อนบ้านใกล้เคียง เพื่อการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม โดยให้ประชาชนสามารถดูแลซึ่งกันและกันในฐานะเพื่อนบ้านที่อยู่ในซอยหรือละแวกใกล้เคียงกัน และเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นระหว่างตำรวจกับประชาชน ในการที่จะประสานความร่วมมือช่วยกันดูแลสังคมให้ปลอดจากอาชญากรรมต่อไป
โครงการนี้ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถดูแลกันและกันได้ในฐานะเพื่อนบ้าน เตือนภัยซึ่งกันและกันและแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีที่พบเห็นสิ่งผิดปกติ นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมร่วมสนุกไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมใบ้คำ
เอาเลย น้องก็เก็บครับมาแยกกันนะ
เอาเลย
สักยันต์
ไป
สี่แยกมีอะไรอ่ะไฟแดงแล้วก็
แดงแล้วก็
แดงเขียว
รวมกัน
รวมกัน
ไฟเขียวไฟแดง
โอเค
เจอกระจอก
ขนาดมาก
ไก่
ไก่ชน
มองตา
มองตา
เหยียดหยามมาเหยียดหยาม
ผิดตรงข้ามกับอะไร ถูก
ดูถูกดูถูก
ลมมา
ลมแรงที่สุดเลยพายุอะไร
พายุพายุอะไรที่ไม่ค่อยแมน
ผู้ชายอยู่ด้วยกัน
ถูก
เกมกู้ระเบิด
ปล่อยลงมาปล่อยลงไป ไม่เป็นไรท่านห่างๆกันหน่อย ไม่เป็นไรเอาท่านวางตั้งครัวตั้ง ช้าๆค่อยๆ
เราไปก่อนเราไปก่อน
เอาไปถือว่าได้
ปล่อยลงมาปล่อยก่อนปล่อยลงไปปล่อยลงไป
ช้าๆต้องเรียกเสียคะแนน
ปล่อย
ครับ
เกมลำเลียงลูกโป่ง
ใจเย็นดิไม่ได้ ได้ดูดิได้ดูดิ
ตกไปทางนู้น
ใจเย็นดิไม่ได้ หนักหนัก
ฐานที่สอง ลำเลียงน้ำ
ลำเลียงน้ำ
ฐานที่สามใบคำ
ใบคำ
ครับ
ครับตอนนี้อยากจะพูดถึงฐานกู้ระเบิดสักนิดนะครับทุกกลุ่มเลยนะครับ คุณชนะนันท์ครับ
ฐานกู้ระเบิดนะคะก็จะให้ความสมัครสมานสามัคคีถ้าเกิดว่าเราไม่ให้ความร่วมมือก็จะกู้ระเบิดทุ่นหนึ่งก็ไม่ได้เราต้องให้ความสามัคคีว่าควรจะย้ายทุ่นระเบิดอันไหนก่อนค่ะ
แล้วมันจะเปรียบ อะไร ในภาพรวมของที่เราพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านสลัน14นี้ได้ลองฝากกับพี่น้องของเราหน่อยครับเชิญครับ
ก็ให้ความร่วมมือกันนะคะก็ให้มีความสามัคคีรักใคร่ปองดองกันค่ะเพื่อเป็นการทำความดีเพื่อเราถวายให้ในหลวงของเรานะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ที่พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ในชุมชนในซอยของเราเชิญครับ
สวัสดีค่ะ คือฐานนี้นะคะจะให้ประโยชน์คือเรามีสติ แล้วก็ทำให้เรามีสติแล้วเราก็จะเกิดปัญญาที่เราจะช่วยร่วมมือกัน ที่จะลำเลียงน้ำไปให้ถึงที่สุด นะคะขอฝากไว้เท่านี้นะคะ
ครับให้สติและให้เกิดปัญญาที่จะช่วยกันลำเลียงน้ำไป
ได้ความร่วมมือค่ะก็ถ้ามีคนช่วยบอก ทุกคนในหมู่บ้านก็จะช่วยกันใบ้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยกันดูช่วยกัน ตามที่เราเหมือนกับแปลว่าเราบอกใบ้อะไรไปแล้วก็คนในหมู่บ้านก็ช่วยกัน
คิด ช่วยกันทำ
ค่ะเพื่อให้ผลมันสำเร็จออกมา
เพื่อให้ผลสำเร็จออกมาครับ
และการร่วมร้องเพลงกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชน
จะแบ่งแยกแตกกันทำไม สารกลางใต้ก็คนไทยด้วยกันทั้งนั้น คนไทยถ้าไม่รักกันเพลงชาติไทยนั้นจะร้องให้ใครฟัง
โครงการเพื่อนบ้านเตือนภัย หรือโครงการฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้านนี้ นอกจากจะช่วยป้องกันปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ให้ลดน้อยลงได้แล้ว ยังจะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนในพื้นที่ได้อีกด้วย